ตอนที่สี่ร้อยหกสิบเก้า ดั่งเครื่องเคลือบแตกแหลก หานฟ้า หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาคสอง ฟ่านเสียนมีปฏิกิริยารวดเร็วยิ่ง พุ่งโถมเข้าไปประดุจเงาประจำร่าง รับร่างจางกงจูวางลงกับพื้นจี้นิ้วดุจประกายไฟ ใช้พลังลมปราณอันกล้าแข็งปิดสกัดเส้นลมปราณสำคัญรอบปากแผลของนาง แต่ยังพบว่าแววสีดำจางๆปกคลุมใบหน้าอันงดงามของนางอย่างช้าๆ มีดสั้นสีดำเล่มนี้ปักบนท้องน้อยของหลีหวินรุ่ยระยะเวลาหนึ่งแล้วเพียงแต่ถูกแขนเสื้ออันกว้างใหญ่ปิดบังไว้ ฟ่านเสียนจึงไม่พบเห็นที่สร้างความตื่นตระหนกแก่มันยิ่งกว่าก็คือ จางกงจูปักมีดสั้นใส่ท้องน้อยตัวเองยังสนทนากับมันตามปกติ ไม่ได้แสดงความเจ็บปวดแม้แต่น้อยจึงตบตามมันเป็นผลสำเร็จ ดังนั้นช่วงเวลานี้พิษร้ายแล่นไปตามเส้นเลือดกระจายไปทั่วร่างแล่นจู่โจมเข้าสู่หัวใจ ทั้งปรากฏขึ้นบนใบหน้านางต่อให้ตอนนี้เฝยเจียอยู่ในมหานครก็ไม่อาจช่วยชีวิตของนางได้ฟ่านเสียนก้มศีรษะลงมองดูมีดสั้นปักอยู่บนท้องน้อยของนางมองดูส่วนด้ามของมีดสั้น บังเกิดความเย็นเยียบจับใจเพราะว่าตัวมีดคุ้นตาอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาสนใจเรื่องเหล่านี้มันใช้มือข้างหนึ่งประคองหัวไหล่จางกงจูอีกมือหนึ่งทาบกับหน้าท้องอันแบนราบของนางถ่ายทอดพลังฟ้าเอกาฝึกปรือจากไห่ถังเข้าไปโดยไม่เสียดายชั่วครู่ให้หลังจางกงจูซึ่งปราศจากเขาความเจ็บปวดอันใดในที่สุดความบวดคิ้วใช้สายตาตัดพ้อต่อว่ามองดูมันแป๊บหนึ่งกล่าวว่าเพียงต้องการรับรู้รสชาติความเจ็บปวดและความตายใหญ่เจ้าต้องรบกวนเรานางมีศักดิ์เป็นองค์หญิงน้อยได้รับความรักจากพระบิดาพระมารดากับพระเชษฐาผู้ใดกล้าให้นางพบกับความเจ็บปวดโดยเฉพาะด้านกายเนื้อนอกจากถูกฮองไทเฮาตบหน้าและค่ำคืนฮ่องเต้ลงมือด้วยพิโรธแล้วในชีวิตอย่างกงจู ไม่ทราบว่าความเจ็บปวดรวดร้าวมีรสชาติอย่างไร คำพูดนี้ออกจะเสียสติไปบ้างแต่ฟ่านเสียนไหนเลยมีกระใจปะ <coughs> ปักคารมกับนาง ขออภัยเด้อ คำพูดนี้ออกจะเสียสติไปบ้างแต่ฟ่านเสียนไหนเลยมีกระใจประคารมกับนางหากถ่ายทอดพลังเข้าไปบีบบังคับพิษร้ายรวมตัวจุดจุดหนึ่งอย่างแช่มช้าแววสีดำบนใบหน้าจางกงจูยิ่งมายิ่งหนาหนักจากนั้นรวมตัวที่ขมับของนางส่วนอื่นบนใบหน้ากลับเกินสู่ความงดงามสดใสดุจเดิมฟ่านเสียนเค้นเสียงหนักตบฟาดฝ่ามือขวาใส่หน้าท้องของนางจางกงจูต้องอ้าปากขึ้นต่อจากนั้นฟ่านเสียนล้วงมือซ้ายในแขนเสื้อล้วงยาเม็ดเม็ดหนึ่งยัดเข้าปากนางฟ่านเสียนคุ้นกับพิษร้ายฉาบบนมีดสั้นเป็นอย่างดีเพราะว่านี่เป็นตัวยาตนเองผสมขึ้นมาดังนั้นยาเม็ดนี้ออกฤทธิ์ในบัดดลเพียงแต่จางคงจูปกปิดเป็นเวลานานพิษร้ายแล่นใส่หัวใจไม่สามารถรีดเร้นออกมา หน้าผากฟ่านเสียนปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมออกมา นึกถึงภาพยนตร์ที่เคยชมเมื่อชาติปางก่อน โดยเฉพาะฉากที่สร้างความเย็นเยียบแก่ผู้คนจนจับใจต้องยื่นมือซ้ายคว้าใส่หัวไหล่นางร้องเสียงแหบพร่าว่า ว่านเอ๋ออยู่ที่ใดต้าเป่าเล่าในเรื่องราวเหล่านั้นตัวเอกมักได้รับชัยชนะในตอนท้ายแต่แล้วพาพบเห็นด้วยความเจ็บปวดใจว่าศัตรูจบจนตามไม่ยอมบอกต่อตนเองว่าญาติมิตรถูกมัด ถูกมันจับตัวไปซุกซ่อนอยู่ที่ใดที่แท้ตายแล้วหรือไม่ เพื่อเคี่ยวเข็ญทรมานตัวเองไปชั่วชีวิต แผ่นฟิล์มสีทึบที่หม่นหมองภาพการพรากจากบนจอเงินสร้างความหวาดกลัวแก่ฟ่านเสียนขึ้นมา ซุ้มเสียงกลายเป็นสั่นสะท้านลืมเลือนว่าตนเองสมควรแสดงปฏิกิริยาอย่างไรกับขู่รามใส่นางอย่างโกรธแค้นและช่วยตัวเองไม่ได้ จางกงจูใช้สายตาเย้ยหยันมองดูมันต่อจากนั้นหัวคิ้วขมวดมุ่นดูท่าพิษบนมีดสั้นกระจายไปทั่วร่าง ความเจ็บปวดที่รุนแรงเริ่มดั้นใส่เส้นประสาทของนางนางก้มศีรษะมองดูมีดสั้นสีดำปักอยู่ที่หน้าท้องตัวเองกล่าวเบาๆว่า อย่าได้เอาแต่ใช้ความฉลาดเล็กๆใช้เล่ห์เหลี่ยม เพทุบายมีแต่คนที่ไม่รักดีจึงใช้ออกฟ่านเสียนร่างเย็นเฉียบทราบว่าคำพูดของจางกงจูนี้หมายความว่าอย่างไรมีดสั้นเล่มนี้ที่คุณตาถึงเพียงนี้เพราะว่าเป็นมีดสั้นที่มันจัดสร้างขึ้นเองมีลักษณะเดียวกับที่เฟยเจียเคยมอบต่อมันพิษฉาบบนตัวมีดก็เช่นเดียวกันตอนนี้ทั่วทั้งแผ่นดินมีมีดสั้นเช่นนี้สามเล่มเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในซอกรองเท้าของตนเองอีกหนึ่งเล่มซ่อนอยู่ในซอกรองเท้าขององค์ชายสามส่วนอีกเล่มหนึ่งซ่อนในซอกรองเท้าของต้าเป่า ในบรรดาผู้คนฟ่านเสียนห่วงใยกังวลมีแต่องค์ชายสามที่อายุยาวกับต้าเป่าที่โง่งมไม่มีความสามารถในการป้องกันตัวเองดังนั้นมันมอบมีดสั้นทั้งสองเล่มให้แก่พวกมันรอจนถึงนาทีสุดท้ายจะได้แทงใส่ศัตรูอย่างคาดไม่ถึงตอนอยู่ในวังองค์ชายสามใช้มีดสั้นสีดำเล่มนี้รักษาชีวิตตัวเองไว้ได้ส่วนมีดสั้นสีดำต้าเป่าตกในมือจางกงจูปากใส่หน้าท้องของจางกงจู จางกงจูกล่าวว่าเจ้าเข้าใจว่าเราจะใช้ต้าเป่าเป็นเครื่องข่มขู่เจ้าขณะต้าเป่าอยู่ข้างกายเราเจ้าจะส่งสัญญาณให้มันชักมีดสั้นจ้วงแทงใส่เราเม็ดหนึ่งนางส่งเสียงไอไอเป็นเลือดออกมาปากกล่าวว่าแน่นอนไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ค้นตัวปัญญาอ่อนที่อ้วนกลมนั้นอย่างละเอียดไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ระวังป้องกันมัน สายตานางเริ่มแตกซ่านกล่าวช้าๆว่าหลายปีนี้เจ้าอยู่ร่วมกับต้าเป่าเพื่อรอคอยช่วงเวลานี้หรือเจ้าบอกต่อมันว่าหลินก้ง หลินกังถูกเราฆ่าตายนั้นมันแค้นคนชื่อหลีหวินรุ่ยจับใจทั่วทั้งแผ่นดินก็ไม่มีผู้ใดกล้าเรียกชื่อของเราต่อหน้าคนปัญญาอ่อนนั้นนอกจากเจ้า นางมองดูฟ่านเสียนราวกับกำลังมองดูคนปัญญาอ่อนผู้หนึ่งกล่าวว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายเกินไปคิดอ่านซับซ้อนเกินไปไม่มีลักษณะอันยิ่งใหญ่แม้แต่น้อย ฟ่านเสียนเย็นเฉียบไปทั่วร่างคิดไม่ถึงว่าหมากตาสุดท้ายของตนเองถูกฝ่ายตรงข้ามมองเรื่องน่าขบขันถึงเพียงนี้กลับถูกเปิดโปงอย่างง่ายดายเช่นนี้จึงสูดลมหายใจลึกๆข่มความประหวั่นพรั่นกลัวในใจอ้อนวอนว่าบอกต่อข้าพเจ้าพวกมันอยู่ที่ใดหรือจางกงจูไม่ได้มองดูมันร่างกายของนางเย็นเฉียบลงทีละน้อยห่อไหล่ลงอย่างลืมตัวกล่าวว่า เราใกล้ตายแล้วอย่าต้องทิ้งว่านเอ๋ออยู่ในโลกคนเดียวปล่อยให้บุตรข่มเหงรังแกละฟ่านเสียนกล่าวว่านางเป็นภรรยาข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องปกป้องนางสายตาของจางกงจูมองไปยังจุดจุดหนึ่งกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าเราความจริงคิดฆ่าอนุภรรยาของเจ้าสุดท้ายฆ่าไม่สำเร็จแต่วันหน้าเจ้ายังมีสตรีมากมายเราอย่าต้องปล่อยว่านเอ๋อคับแค้นใจละนางเหลียวหน้ามาจับจ้องมองตาของฟ่านเสียนกล่าวว่าวางใจเถอะเราจะไม่ใช้ชีวิตของนางบีบบังคับเจ้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรฟ่านเสียนฉุกใจคิดมือมองดูใบหน้าอันงดงามยื่นใกล้เข้ามายามนี้พิษร้ายรวมตัวอยู่ที่ขมับทั้งสองข้างของนาง เป็นเหตุให้เส้นเลือดแถบนั้นกลายเป็นสีเขียวดูคล้ายๆดอกไม้เขียวที่ข้างจรผมเป็นความงามที่ลี้ลับประการหนึ่ง จางกงจูมองดูมันอย่างเย้ยหยันยกมือขวาขึ้นอย่างช้าๆจุดหนึ่งฟ่านเสียนเข้ามาซบไหล่บ่าของมันอย่างอ่อนแรง ใบหน้าแนบกับใบหน้ามันร่างแอบอิงแอบอิงกับร่างมันอย่างสนิทสนมนางยื่นหน้ามากระซิบที่ข้างหูมันว่าชินเหลาแย่จือชะไหนต่อเราจะไปถามผิงผิงเถอะเราเพียงได้แต่คาดเดานางเป็นสาวงามแห่งยุคก่อนตายยังหอมกรุ่นดุจกล้วยไม้ลมหายใจที่ร้อนเผาพวยพุ่งใส่ใบหูฟ่านเสียนให้ความรู้สึกเย้ายวนใจยิ่ง ฟ่านเสียนย่อมไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดเพียงมองดูลายดอกสีครามที่ข้างจอนหูนางรับฟังซุ้มเสียงแผ่วเบาของนางสายตายิ่งมายิ่งเคร่งเครียดยิ่งมายิ่งสั่นสะท้านยิ่งมายิ่งปวดร้าวจางกงจูหัวเราะเบาๆข้างหูมันกล่าวว่าเราแม้ตายแล้วแต่สามารถรักษาศัตรูที่กล้าแข็งที่สุดให้กับฝ่าบาทคาดว่ารัชชิ่งที่ไม่มีเรายังคงสนุกสนานน่าสนใจ ฟ่านเสียนรู้สึกลำคอแห้งผากไม่อาจกล่าววาจาใดได้เพียงก้มศีรษะอย่างท้อแท้ถึงแม้นิ่งเงียบงันแต่ยังแสดงออกถึงความเลื่อนลอยและลังเลจางกงจูกล่าวอีกว่านี่เป็นสวนอุทยานของมารดาเจ้าเราความจริงคิดจุดไฟเผาทิ้งแต่หลังจากนึกดูยังคงรักษาให้กับเจ้าสถานที่นี่งดงามยิ่งประการสำคัญคือเราคิดว่าเจ้าต้องการสถานที่นี้เพื่อนึกถึงเรื่องบางประการ สุดท้ายนางมองดูเขยขวัญของตนเองกล่าวเป็นเชิงเย้ยหยันว่าเจ้าไม่ได้สร้างความผิดหวังแก่เราแม้กระทั่งตัวโง่งมเช่นต้าเป่ายังรู้จักหลอกใช้ในโลกนี้มีคนจอมปลอมไร้ยังไงเพียงสองคนหนึ่งคือฝ่าบาทหนึ่งคือเจ้าดังนั้นเราเล็งผลเลิศในตัวเจ้าฟ่านเสียนในยามนี้ร่างแข็งทื่อไม่ได้รับฟังคำพูดตอนท้ายช่วงนี้แต่ต่อจากนั้นด้านหลังเกิดซุ้มเสียงผิดปกติดังขึ้นมันใจสั่นสะท้านหันควับไปเห็นต้นไม้ดอก ที่ข้างพินขาดเลื่อนออก เผยเห็นหลุมเล็กๆเบื้องล่างหลุมหนึ่งภายในหลุมซุกซ่อนหลินว่านเอ๋อกับหลินต้าเป่าไว้ ทั้งสองถูกมัดพันธนาการอย่างแน่นหนาปากถูกเศษผ้าอุดเอาไว้ไม่อาจส่งเสียงสำเนียงใด หลินว่านเอ๋อตาแดงก่ำใช้สายตาห่วงใยมองดูฟ่านเสียนแสดงความร้อนรุ่มกระวนกระวาย พอพบว่าฟ่านเสียนได้รับบาดเจ็บต้องหลั่งน้ำตาออกมาส่วนต้าเป่าความจริงมีแววตาเลื่อนลอยรอจะเห็นฟ่านเสียนชัด ตาก็ฉายรอยยิ้มอย่างโง่งมออกมา ต่อจากนั้นหลินว่านเอ๋อพบเห็นบรรดาอ้อมอกของฟ่านเสียนพบเห็นความผิดปกติของมารดาดวงตาต้องทอแววแตกตื่นตระหนกยามนั้นฟ่านเสียนผลักไสจางกงจูในอ้อมอกโถมถึงข้างต้นไม้ หิ้วร่างหลินว่านเอ๋อต้าเป่าขึ้นมาพอกรีดนิ้วออกกระตัดเส้นเชือกบนร่างทั้งสองขาดจากกันหลินว่านเอ๋อรอดตายอย่างหวุดหวิดนางไม่ทันล้วงเศษผ้าจากปากก็พุ่งผ่านข้างกายฟ่านเสียนถมเบื้องหน้าจางกงจูคุกเข่าลงข้างกายนางส่งเสียงร่ำไห้ออกมาฟ่านเสียนลอบทอดถอนใจคิดหวนกลับไปแต่พบว่าชายเสื้อถูกผู้คนฉุดดึงไว้พอเหลียวหน้าไปพบว่าต้าเป่าฉุดดึงตนเองไม่ได้ความยินดีปรีดาคล้ายไม่ยอมปล่อยมืออีกฟ่านเสียนมาเกิดความรู้สึกเสียใจจากนั้นกลายเป็นความเศร้าหดหู่อย่างเจือจาง จางกงจูพอถูกฟ่านเสียนผลักล้มลงกับพื้นพิษร้ายกระแล่นจู่โจมใส่หัวใจเชื้อพิษที่มุมหน้าผาก เป็นริ้วรอยสองสายยิ่งเขียวครามกว่าเดิมเมื่อตัดกับผิวพรรณขาวนวลเนียนของนางยิ่งคล้ายลายดอกสีครามบนเครื่องเคลือบที่ตกแตกได้โดยง่าย แต่ว่าลายดอกสีครามนี้มีพิษร้ายเช่นเดียวกับตัวนางแม้ตายแล้วคำพูดของนางยังเป็นเหตุผู้คนชาวโลกต้องล้มตายมากกว่านี้หลินว่านเอ๋อใช้มือข้างหนึ่งกุมมือบรรดาอีกมือหนึ่งล้วงเศษผ้าในปากออกร้องไห้โฮออกมาถึงแม้ว่าแม่ลูกคนนี้ต่างกับแม่ลูกในโลกไม่มีความรู้สึกผูกพันเท่าใดแต่ยังไรเกี่ยวพันทางสายเลือดเมื่อถึงวินาทีสุดท้ายจางกงจูไม่ใช้ชีวิตของหลินว่านเอ๋อข่มขู่ฟ่านเสียนส่วนหลินว่านเอ๋อมองดูบรรดาที่หลงเหลือลมหายใจโรยรินสร้างความหดหู่จู่โจมจิตใจไม่อาจข่มความเศร้าโศกเสียใจได้ มือขวาของจางกงจูกลายเป็นเย็นเฉียบแต่ยังกุมมือบุตรีไว้ยิ้มอย่างยากลำบากสุดท้ายยกมือขึ้นลูบไล้จอนผมคล้ายกับก่อนที่จะไปจากโลกนี้ยังคิดรักษาภาพลักษณ์อันงดงามไว้ปลายนิ้วนางลูบไล้ผ่านลายดอกสีครามนั้นขับเน้นรอยยิ้มเย้ยหยันที่มุมปากนางไม่ทราบว่ายิ้มเยาะผู้ใด อาจบางทียิ้มเยาะฟ่านเสียนอบรั้งตัวเองเอาไว้แต่พอเห็นหลินว่านเอ๋อก็ผลักสายตัวเองล้มลงกับพื้นหญ้าอย่างไร้ไมตรีหรืออาจบางทีนึกถึงค่ำคืนฝนตกฟ้าร้องในวังหลานชายที่ขาดเขาหากมากน้ำใจหากอาจบางทีนึกถึงเรื่องราวเมื่อวัยเด็ก หลานชายขัดเขลาหากมาก หากมากน้ำใจ ไทจือ จากนั้นนางยิ้มอย่างดูแคลนกล่าววาจาสามคำสุดท้ายออกมาว่าบุรุษเอ่ย ฟ่านเสียนมองดูร่างเย็นเฉียบลงทีละน้อยของจางกงจูหัวใจพลอยเย็นเฉียบลงทีละน้อย มันทราบว่าศัตรูที่จนบัดนี้ถือว่ากล้าแข็งที่สุดชั่วร้ายที่สุดได้ยุติชีวิตของนาง ซึ่งยังไม่มีคำพิจารณาชี้ขาดได้กล่าวตามความสัตย์นับตั้งแต่เหตุการณ์บนเขาต้าตงซานจนถึงการก่อกบฏในมหานครสุดท้ายเป็นมีดสั้นในนิเวศสันติสุขเล่มนี้ จางกงจูถือว่าตายใต้น้ำมือตนเองส่วนหัวใจของนางตายได้ตั้งแต่แรกแล้ว นี่เป็นสตรีที่แปลกพิสดารและเป็นสตรีเข้มแข็งอย่างยิ่ง หากว่าฟ่านเสียนไม่ได้มีปืนไรเฟิลซุ่มยิงกระบอกนั้นคงตายใต้ธนูเทพของเอี้ยนเซียวอี้ตั้งแต่แรกอย่างนั้นสถานการณ์ในมหานครคงตกในความควบคุมของจางกงจูแล้ว แต่ว่านางถึงอย่างไรเป็นสตรีนางหนึ่ง ไม่ใช่คนที่กล้าแข็งที่สุดในโลกไม่เปรียบฮ่องเต้ซึ่งไม่ทราบมีชีวิตรอดลงจากเขาต้าตงซานอย่างไร จางกงจูมีจุดอ่อนประการหนึ่งหรืออาจบอกว่านางมีจุดชิดมากกว่าฮ่องเต้ประการหนึ่งนั่นคือคำว่ารัก อาจบางทีความรักนี้เหลวไหลไปบ้างกระบิดกระบวนไปบ้างแต่ยังคงเป็นความรักถามไถ่ทั่วโลกหล้าอันว่ารักเป็นฉันใดจึงมอบให้แก่กันและกันด้วยชีวิตขณะที่หยวนเฮ่าเหวินรจนาคำลำนี้คงนึกไม่ถึงว่าในโลกมีบุคคลจำนวนมากปฏิบัติตามคำนี้ หยวนเฮ่าเหวินเป็นชาวไต้กิมมีสมญานามว่าอี้สั้นหรือยุยสัวกิมย้มนำเป็นลำนำเปิดเรื่องเอี้ยก้วยเจ้าอินทรี ถามไถ่ทั่วโลกหล้าอันว่ารักเป็นฉันใด ในจำนวนนี้ยังมีธิดางมงายในรักจางกงจูนับเป็นคนที่งมงายผู้หนึ่งโดยไม่ต้องสงสัยแต่ว่านางล้มเหลวจริงหรือในสายตาฟ่านเสียนหาได้คาดคิดเช่นนั้นไม่ในชีวิตของนางเรื่องที่นางคิดกระทำได้กระทำแล้วยังมีคำพูดสุดท้ายของนางซึ่งกล่าวข้างหูของฟ่านเสียนแม้ไม่ได้บ่งบอกตรงๆแต่ก็เพาะปลูกเป็นดอกไม้พิษช่อหนึ่งในใจฟ่านเสียนเช่นเดียวกับที่วินาทีสุดท้ายของนางปรากฏดอกไม้เขียวที่มีพิษที่มุมหน้าผากของนางหลินว่านเอ๋อฟุบกายบนร่างจางกงจูสะอึกสะอื้นให้ไม่หยุดยั้งต้าเป่ายืนอยู่ด้านหลังฟ่านเสียนฉุดดึงชายเสื้อของมันมองดูภาพเหตุการณ์นี้อย่างงุนงงครุ่นคิดว่า กงจูมามาท่านแม่หลับไหลไปเหตุใดเมื่อยเมื่อยน้องสาวจึงร่ำไห้เขาไปนั่งจางกงจูยังคงงดงามขนตางอนยาวจอนผมประดับด้วยดอกไม้เขียวคล้ายกับเจ้าหญิงนิทราองค์หนึ่งกำลังรอจุมพิตจากเจ้าชายปลุกให้ตื่นขึ้นมาฟ่านเสียนมองดูภาพเหตุการณ์นี้ในใจเกิดความเลื่อนลอยพเยอริมฝีปากเปล่งถ้อยคำเปล่งหูอบว่า จี Jesus come Jesus come นี่เป็นบทกวีชาวฝาโกในศตวรรษที่สิบสี่เมื่อชาติปางก่อนมันชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งจำเนื้อหาได้อย่างกระท่อนกระแท่นแต่ยามนี้อักษรเหล่านั้นพลันผุดขึ้นในห้วงสมองอย่างชัดเจนเรามีลักษณะเช่นนี้เรามีพฤติกรรมเช่นนี้เราเกิดมาก็เป็นเช่นนี้เมื่อเราคิดยิ้มเราก็หัวเราะด้วยเรารักคนที่เรารักนี่ไม่ใช่ปมด้อยของเรา ชาวฝาโกชาวฝรั่งเศสเราชมดูมองดูผู้คนเรานึกรักพวกเขาทุกคนเรามีลักษณะเช่นนี้เรามีพฤติกรรมเช่นนี้เราเป็นที่ชื่นชมของคนนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้เราสร้างความชื่นชมแก่ผู้คนนี่เป็นเรื่องที่อับจนปัญญาเรารักบุคคลหนึ่งบุคคลหนึ่งรักเราเช่นเดียวกับเด็กรักใคร่ชอบพอมหานครโกลาหลวุ่นวายขึ้นมาถึงแม้ว่าทัพติ้งโจกับทหารรักษาพระองค์ไล่ล่าสังหารทัพตระกูลฉินขับไล่ออกจากมหานครควบคุมประตูเมืองทุกบานเป็นผลสำเร็จแต่สถานการณ์ในมหานครกลับสับสนยุ่งเหยิงกว่าเดิม ตอนแรกที่สองทัพตั้งประจันกันชาวเมืองทั้งหลายต่างซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงในบ้านของตนเองไม่กล้าส่งเสียงผิดปกติใดตอนนี้สถานการณ์เกิดความชัดเจนชาวบ้านร้านถิ่นที่อกสั่นขวัญแขวนพลันปลุกปลอบกลางขวัญฮือกันออกนอกประตูเมือง <coughs> ชาวเมืองทั้งหลายส่วนใหญ่มีเครือญาติที่ยากไร้อยู่นอกเมืองในห้วงคับขันอันตรายพวกมันต่างนึกหาวิธีลี้ภัยไม่เช่นนั้นผู้ใดทราบว่าเหล่าไพร่พลเข่นฆ่าจนย่ามใจหลังจากพิสูจน์ผลแพ้ชนะจะทำการล้างเมืองหรือไม่ความหวั่นวิตกพวกมันไม่ใช่ไร้เหตุผลอย่างน้อยในมหานครตอนนี้ขณะที่ไพร่พลที่เตลิดหนีตลอดจนกำพลที่ไม่กำลังพลที่ไม่รักษาวินัยกำลังไล่ล่าฆ่าฟันเริ่มถือโอกาสปล้นสะดมชิงทรัพย์ตามถนนตรอกซอยเกิดความวุ่นวายแว่วเสียงกรีดร้องของสตรีดังขึ้นบางครั้งปรากฏเปลวไฟพวยพุ่งขึ้นมา ทัพชิ่งความจริงมีวินัยเคร่งครัดวันนี้ที่เกิดเหตุความวุ่นวายเช่นนี้หนึ่งนั้นเป็นผลพวงอันเนื่องมาจากการทำสงครามอีกประการหนึ่งการศึกครั้งนี้เป็นการก่อการภายในไม่ว่าทัพติ้งโจทัพตระกูลฉินตลอดจนกองกำลังรักษาการมหานครในใจจะมากจะน้อยบังเกิดความคิดทำลายล้างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้านมืดที่อยู่ก้นบึ้งหัวใจผู้คนเริ่มพวยพุ่งขึ้นมา กงเตียนไม่ได้นำทัพออกจากเมืองไล่ติดตามศัตรูไปภารกิจอันดับแรกคือจัดระเบียบในมหานครแต่ว่ามหานครใหญ่โตเกินไปในเวลาอันสั้นไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดส่วนชาวเมืองทั้งหลายไม่อาจรอจน แม่ทัพแซ่กงดำเนินการจัดระเบียบพวกมันรู้ซึ้งถึงอันตรายสืบเนื่องจากไพร่ ราบทหารเลวหลังการศึกใหญ่จึงเสี่ยงตายรักไปยังประตูเมืองบ้านที่กงเตียนรักษาการอยู่จนชุลมุนวุ่นวายเป็นการใหญ่ ส่วนฟ่านเสียนเงียบกริบได้รับความช่วยเหลือจากทัพติ้งโจวขบวนหนึ่งและการประสานงานจากหน่วยสอดแนมของสำนักตรวจสอบอาศัยประตูเมืองอีกบานหนึ่งกลับเข้ามหานครกลับมาถึงบ้านซึ่งจากไปเนิ่นนานฟ่านเสียนไม่ได้รีบรุดกลับวังไม่รีบร้อนไปหาเยี่ยชงหากกลับมายังตึกตระกูลฟ่านทั้งไม่ทันปลอบขวัญหลินว่านเอ๋อเพียงสอบถามถึงสภาพของบิดากับจิ้งอ๋องจากนั้นฉุดล่างถึงจือจิงมาด้านข้างสั่งเบาๆอยู่หลายคำนับตั้งแต่ตึกตระกูลฟ่านถูกล้อมไว้ถึงจือจิงก็รวบรวมกระบองไม้ปลองจัดบ่าวไพร่เฝ้าดูแลรับมือกับคำสั่งเรียกตัวและการรบกวนครั้งแล้วครั้งเล่าดีที่พระกำกับดูแลทักษิณไม่ได้อยู่ในตึกตึกตระกูลฟ่านจึงไม่ถูกโจมตีอย่างรุนแรงส่วนไพร่ราบทหารเลวที่มาก่อกวนไม่ใช่คู่มือบ่าวไพร่ตึกตระกูลฟ่านที่ผ่านมาพระกำกับดูแลทักษิณมีความสามารถในการฝึกไพร่พลอยู่แล้วถึงจือจริงไปรับคำสั่งจากเศร้าแย่ก็หน้าเคร่งขรึมลงผงกศีรษะรับคำอย่างหนักแน่นทั้งไม่ถามไถ่เหตุผลและไม่กล้านำบ่าวไพร่ของตึกตระกูลฟ่านมากไปหากขับรถม้าไปทางเดินยี่สิบแปดหลี จบตอนครับ